ตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
นักดื่มรายใหม่ที่เป็นเยาวชน
ทางกระทรวงสาธารณสุขเตรียมพร้อมที่จะชี้แจงทำความเข้าใจต่อทูตของสหรัฐ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับ เราคิดว่าคนที่ดื่มอยู่แล้วเนี่ย
และองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง
เพียงแต่ว่าให้เขาดื่มอย่างมีสติ
หลังจากที่สหรัฐขึ้นบัญชีให้ไทยเป็นประเทศที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษ
นะครับดื่มแล้วไม่ทำให้เกิดความเสียหาย แต่ถ้าเกิดเรา คนที่จะเข้ามาเป็นนักดื่มรายใหม่ได้
สหรัฐได้เกิดความเข้าใจผิดเป็นอย่างมากเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าว
แม้แต่รายเดียว
โดยไทยได้มีการประกาศใช้สิทธิบัตรไปแล้วเพียงสามตัวและสามารถใช้ประโยชน์เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาได้จริงเพียงตัวเดียวเท่านั้น
ในต่อ ต่อวันนี่นะฮะมันจะมีค่า สูงมาก
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังกล่าวด้วยว่า
ใช่ครับ เหตุผลก็คือไม่ให้เด็กเนี่ยได้เข้าไปสู่
ปัญหาสิทธิบัตรยาที่เกิดขึ้นจะมีการชี้แจงด้วยข้อมูลเอกสารให้แก่ทูตสหรัฐให้เข้าใจถึงหลักการทำงานดังกล่าว
วงการการซื้อการดื่ม ได้เร็วขึ้น นะครับก็คือเหตุผลตรงๆครับ
ว่ามีความโปร่งใส พร้อมเชื่อมั่นว่าทุกองค์กรและสหรัฐจะเข้าใจหากรับฟังปัญหาดังกล่าวด้วยความเป็นธรรม ส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ในประเทศเปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนกรณีเบื้องหน้าเบื้องหลังการจับตามองประเทศไทยเป็นพิเศษเรื่องการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาว่าความเป็นจริงแล้วไทยถูกกล่าวหาและประเทศไทยถูกบังคับให้ใช้ยาในราคาแพงมาถึงแปดปีและการใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรยาครั้งนี้เป็นการชอบธรรมตามกฎหมาย